พวกเขาเหล่านี้นะครับเป็นผู้ถือครองไฟศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อว่า Adolla Burst ครับโดยที่พวกเขานั้นนะครับเป็นกุญแจสำคัญในการทำลายล้างโลก และพวกเขาเหล่านี้เนี่ยก็คือเสาหลักทั้ง แปด คนนั่นเองครับ เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RoBO อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ แปด เสาหลักจากเรื่อง Fire Force ครับผมก็จากคลิปเก่าๆเกี่ยวกับ Soul Eater นะครับผมเนี่ยก็ได้ไปเห็นคอมเมนต์ว่าเรื่อง Soul Eater นั้นนะครับมันเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเรื่อง Fire Force อยู่ด้วย นั่นทำให้ผมเนี่ยก็หยุดสงสัยไม่ได้ครับก็เลยไปหาดูทันทีเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังดูไม่จบเลยนะครับแต่ว่าการ์ตูนเนี่ยมันโคตรสนุกเลยเลยครับก็เลยมีความคิดว่าอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างจัง ก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมาครับและก็เหมือนเดิมนะครับเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยจะมีการ spoil เนื้อเรื่องบางส่วนของเรื่อง Fire Force อยู่นะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลในส่วนใดผิดพลาดหรือว่าตกหล่นไปเนี่ยผมก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับและเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ก็แพร่มกันมาเยอะแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นนั้นนะครับผมก็เนี่ยก็ต้องขอเท้าความก่อนว่าเสาหลักทั้ง แปด คนนั้นนะครับมีความแตกต่างกับคนธรรมดายังไงก่อนดีกว่าครับโดยที่เสาหลักทั้ง แปด คนนี้นะครับจะมีสิ่งหนึ่งที่คนทั่วไปนั้นไม่มี โดยที่สิ่งนั้นนะครับมีชื่อเรียกว่า Adolla Burst ครับโดย Adolla Burst นั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่ทราบลักษณะที่แน่ชัดของมันมากนักนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนั้นนะครับมันเนี่ยมักจะถูกเรียกว่าเป็นเปลวไฟที่สะอาดบริสุทธิ์เปลวไฟไร้มลทินเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้แหละครับโดยที่ความสามารถของ Adolla Burst นั้นนะครับหลักๆเนี่ยก็จะมีเป็นสิ่งที่เรียกว่า Adolla Link ครับโดยที่จะเป็นการที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้ผ่าน Adolla Link ภายใต้อะไรสักอย่างที่เหมือนกับอีกมิติหนึ่งครับและนอกจากนี้นะครับ Adolla Burst นั้นยังมีความสามารถที่แตกต่างกันไปตามตัวผู้ใช้อีกด้วยครับเช่นในการใช้ Adolla Burst ในการหยุดเวลาได้ หรือแม้กระทั่งใช้ในการควบคุมแรงโน้มถ่วงได้แบบฟูจิโทระไม่ใช่คนละเรื่อง และว่ากันว่าเหตุการณ์หายนะเพลิงไหม้ครั้งใหญ่เมื่อ สองร้อยห้าสิบ ปีก่อนนั้นก็เกิดขึ้นมาจากเปลวไฟ Adolla Burst ครับ โดยที่เปลวไฟนี้นะครับต้องการที่จะแผดเผาทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกให้สูญสิ้น แต่ว่ามันเนี่ยก็ล้มเหลวเนื่องจากอาจจะเกิดจากจำนวนและก็ความแข็งแกร่งของเสาหลักในขณะนั้นที่มีน้อยเกินไปครับโอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เสาหลักคนแรกกันเลยดีกว่าครับ สำหรับเขาคนนี้นะครับก็คืออามาเทริสึที่โตเกียว หรือจะเรียกว่าคนที่อยู่ในอามาเทริสึที่โตเกียวก็ดูจะเหมาะสมกว่าครับ โดยที่เธอคนนี้นะครับก็เป็นเสาหลักที่เป็นตัวแทนของความบ้าคลั่งครับ โดยในอดีตนั้นนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่เกิดขึ้น เธอคนนี้นะครับก็ได้ถูกโยนะเนี่ยจับขังไว้ในอามาเทริสึครับ เพื่อที่จะใช้เธอเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานที่จะหล่อเลี้ยงจักรวรรดิโตเกียวจนเจริญรุ่งเรืองมาถึงในปัจจุบันนี้ครับ และด้วยเหตุผลนี้นะครับมันจึงทำให้เธอเนี่ยค่อนข้างที่จะเกลียดมนุษย์มากๆ โดยสังเกตได้จากตอนที่เธอเนี่ยได้เข้าควบคุมชินละให้อาละวาดนั่นแหละครับ เรียกได้ว่าก็มีชีวิตที่น่าสงสารอยู่นะครับสำหรับเสาหลักคนแรกคนนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูเสาหลักคนต่อไปกันเลยดีกว่าครับสำหรับเสาหลักคนที่สองคนนี้นะครับเขาเนี่ยก็คือฮาเมอาครับที่เป็นตัวแทนของความอดกลั้นครับตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับฮาเมอานั้นเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษอยู่ครับโดยที่เขานั้นเนี่ยสามารถที่จะได้ยินความคิดของมนุษย์ได้ นั่นทำให้เธอนั้นนะครับจะต้องอดทนที่จะต้องได้ยินเสียงในแง่ลบของมนุษย์คนอื่นๆที่มีอยู่ไม่รู้กี่คนต่อกี่คนครับทำให้เธอนั้นนะครับจะต้องทนทุกข์ทรมานมากกว่า สิบ ปีเลยครับจนกระทั่งอดอลลาร์เบิร์ดของเธอนั้นก็ได้ตื่นขึ้นทำให้เธอนั้นนะครับกลายมาเป็นคนที่มีนิสัยซาดิสและก็บ้าคลั่งเลยครับโดยที่พลังของฮาเมอานั้นนะครับก็จะเป็นพลังของรุ่นที่สามครับโดยที่พลังเด็ดๆของเธอนั้นนะครับก็คือพลังที่เธอเนี่ยสามารถที่จะสร้างกระแสไฟฟ้าได้ซึ่งความสามารถที่ใช้กระแสไฟฟ้านั้นนะครับมันก็ทำอะไรได้อีกหลายอย่างนะครับเช่นในการใช้ทำลายระบบไฟฟ้าต่างๆครับหรือแม้กระทั่งใช้ควบคุมระบบประสาทของผู้คนก็ทำได้เหมือนกันจริงๆแล้วก็คล้ายๆกับการสะกดจิตเลยแหละครับสำหรับคนต่อมานะครับก็จะเป็นเสาหลักคนที่สามครับซึ่งเขาคนนี้นะครับก็มีชื่อว่าโชคุซาคาเบะครับซึ่งโชนั้นนะครับก็เป็นเสาหลักที่เป็นตัวแทนของความเฉยเมยครับโดยที่โชคุซาคาเบะนั้นนะครับเขาเนี่ยเป็นถึงผู้บัญชาการของ Knight of the Ancient Flame เลยนะครับจำไม่ได้ว่าภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าอะไรนะโดยที่ตั้งแต่เด็กแล้วนะครับโชเนี่ยก็สามารถที่จะปลุกอดอลลาร์เบิร์ดออกมาได้แล้วและโชเนี่ยก็ได้ถูกพวกผ้าคลุมขาวเนี่ยเอาตัวไปครับแล้วก็ได้ทำการเลี้ยงดูโชมาตั้งแต่เล็กจนโตครับโดยความสามารถที่เด็ดๆของเขาเลยนะครับก็คือการใช้อดอลลาร์เบิร์ดเพื่อหยุดเวลาได้ครับแบบซาวารูโดอะไรเงี้ยแบบโคตรเท่โคตรโกงเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับเขาเนี่ยก็ยังเชี่ยวชาญในวิชาดาบอีกด้วยนะและสำหรับเสาหลักคนต่อไปนะครับก็คือเสาหลักคนที่สี่เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะรู้จักเขากันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ซึ่งเขาเนี่ยก็คือชินระคุซาคาเบะนั่นเองครับโดยชินระนั้นนะครับเขาเนี่ยเป็นเสาหลักที่เป็นตัวแทนของความโกรธเกรี้ยวครับชินระนั้นนะครับเขาเนี่ยเป็นสมาชิกของหน่วยดับเพลิงที่แปดครับซึ่งเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือการที่เขาเนี่ยจะต้องเป็นฮีโร่ให้ได้ซึ่งความสามารถของชินระคุซาคาเบะนั้นนะครับก็จะเป็นความสามารถของรุ่นที่สามครับที่สามารถที่จะจุดไฟออกด้วยตัวเองได้ครับซึ่งการจุดไฟของเขาเนี่ยก็จะออกมาจากเท้าของเขาครับและก็ด้วยความที่เขาเป็นพระเอกนะครับก็ย่อมมี skill พระเอกติดตัวก็ต้องแข็งแกร่งเป็นธรรมดาอยู่แล้วนั่นแหละครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเสาหลักคนที่ห้ากันเลยดีกว่าครับสำหรับเขาคนนี้เนี่ยก็คืออินกะคาซุกาทานิ ชื่ออ่านยากจังวะ โดยที่อินกะนั้นนะครับเขาเนี่ยเป็นเสาหลักแห่งความเสื่อมสลายครับก่อนที่อินกะนั้นนะครับเขาเนี่ยจะได้เข้าร่วมกับกลุ่มผ้าคลุมขาวเธอนั้นนะครับเคยมีชื่อเสียงมาจากการเป็นโจรดับเพลิงมาก่อน โดยที่เธอนะครับจะช่วยชีวิตผู้คนจากเหตุการณ์ไฟไหม้ต่างๆครับ แต่ว่าเธอเนี่ยก็จะขโมยของของพวกเขามาด้วย โดยที่ความสามารถของเธอนั้นนะครับก็คือการที่เธอเนี่ยสามารถที่จะทำนายเหตุการณ์ไฟไหม้ได้ล่วงหน้าว่าจะเกิดขึ้นตอนไหน แต่ว่าทำนายได้แค่ระยะเวลาสั้นๆนะ และหลังจากที่เธอเนี่ยได้ปลุกอดอลลาร์เบิร์ดขึ้นมาได้แล้วนะครับจนกลายเป็นเสาหลักคนที่ห้าเนี่ยก็ทำให้เธอนะครับสามารถที่จะปลดล็อกความสามารถในการจุดไฟ และเธอเนี่ยก็ได้กลายเป็นผู้ใช้พลังรุ่นที่สามครับมาที่เสาหลักคนที่หกกันเลยดีกว่าครับสำหรับเขาคนนี้นะครับก็มีชื่อว่า นาตาคุครับหรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่าทักคุงที่เป็นตัวแทนของความหวาดกลัวครับทักคุงนั้นนะครับเดิมทีแล้วนะครับเป็นเด็กที่อาศัยอยู่ในเมืองโตเกียวเหมือนกับเด็กคนอื่นทั่วๆไปครับแต่ว่าหลังจากที่ทักคุงเนี่ยได้โดนเล็กกะเอาแมลงใส่ตัวเข้าไป ทำให้ทักคุงเนี่ยก็กลายเป็นผู้ใช้พลังรุ่นที่สามครับและหลังจากนั้นนะครับบริษัทฮาจิมะเนี่ยก็ได้นำทักคุงไปดูแลต่อครับและอดอลลาเบิร์สของทักคุงเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นหลังจากนั้นโดยที่พลังของทักคุงเนี่ยก็จะเป็นพลังรุ่นที่สามครับทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะสร้างเปลวไฟขึ้นมาได้ด้วยตัวเองและก็ยังสามารถแปลงรูปเปลวไฟให้เป็นเหมือนกับการยิงบีมที่ทรงพลังออกมาได้อีกด้วยครับและสำหรับเสาหลักคนที่เจ็ดนั้นนะครับก็คือแม่ชีซูมิเละนั่นเองครับโดยที่แม่ชีซูมิเละนั้นครับก็จะเป็นตัวแทนแห่งความเกลียดชังครับแรกเริ่มเดิมทีนั้นนะครับซูมิเละนั้นเนี่ยเธอเนี่ยได้เป็นคนที่รับใช้ให้กับผู้เผยแพร่ครับโดยเมื่อ สองร้อยห้าสิบ ปีก่อนนั้นซูมิเละเนี่ยได้มีชีวิตอยู่บนโลกก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ครับและหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับเธอเนี่ยก็ได้มาเป็นแม่ชีที่คอยดูแลเด็กๆที่เป็นแม่ชีตัวน้อยๆครับแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วนะครับเธอเนี่ยก็ได้เป็นคนที่ทำการทดลองที่จะสร้างเสาหลักมานานมากกว่า สองร้อย ปีแล้วครับโดยความสามารถของซูมิเละนั้นนะครับเธอเนี่ยเป็นผู้ใช้พลังรุ่นที่สามครับและเธอเนี่ยครับยังสามารถที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือนออกจากร่างกายของเธอแล้วก็ใช้ combo กับการสร้างความร้อนและก็ขยายตัวพลังงานความร้อนออกไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ที่ทรงพลังที่สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนแบบยิ่งใหญ่ได้ครับและด้วยอดอลลาเบิร์ของเธอนะครับมันทำให้ความสามารถนี้ของเธอเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นไปอีกครับขนาดที่สามารถสร้างแผ่นดินไหวขนาดใหญ่แบบหนวดขาวได้เลยเลยครับ
วันพีซนะ อ่ะฮะอะมีอยู่จริง
ผิดเรื่องอีกแล้ว และแล้วนะครับเราเนี่ยก็มาถึงเสาหลักคนสุดท้ายกันแล้วเลยครับสำหรับเสาหลักคนสุดท้ายนะครับก็คือแม่ชีไอริสสุดน่ารักของเรานั่นเองครับโดยที่ไอริสนะครับเธอเนี่ยเป็นเสาหลักที่เป็นตัวแทนของความสิ้นหวังครับไอริสนั้นนะครับเธอเนี่ยเป็นแม่ชีที่ทำหน้าที่ประจำการอยู่ที่หน่วยดับเพลิงหน่วยที่แปดครับโดยหลังจากที่พลังอาดอลลาเบิร์สของไอริสได้ตื่นขึ้นมานั้นนะครับก็ทำให้เธอเนี่ยก็กลายเป็นผู้ใช้พลังของรุ่นที่สามครับซึ่งพลังของไอริสนะครับที่ได้แสดงออกมาเนี่ยก็คือจะเป็นการเหมือนกับการสร้างพลังป้องกันไฟที่โคตรที่จะแข็งแกร่งขึ้นมาได้ครับโดยมันนะครับแข็งแกร่งถึงขนาดที่ว่าสามารถที่จะป้องกันผลกระทบจากลูกเตะความเร็วแสงของชินละได้เลยเลยครับ และแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของเสาหลักทั้งแปดคนซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันก็มีคนอื่นที่ไม่ใช่เสาหลักทั้งแปดอีกนะครับที่สามารถที่จะใช้พลังของอาดอลลาเบิร์ดได้อย่างแฟรี่ที่ใช้พลังของอาดอลลาเบิร์ดในการควบคุมแรงโน้มถ่วงได้แต่ว่าณปัจจุบันนะครับก็ยังไม่รู้ว่าความสามารถของอาดอลลาเบิร์ดของเขาเนี่ยมันมีความแตกต่างกับของพวกเสาหลักยังไงอะไรบ้างนะครับ โอเคครับจบจริงๆแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมวิดีโอมาจนถึงตอนนี้นะครับและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ